สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ KruFai ก็มาตลาดนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้นะคะ ผลไม้ที่แบบฮิตฮอตที่สุดนะคะ แน่นอนก็ต้องเป็นทุเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาหาซื้อทุเรียนนะคะ แล้วก็ไปกินกันอร่อยๆที่บ้านนะคะ
นี่เลย
นี่มากับน้องปายนะคะ
อ๋อสุกอย่างเงี้ยเห็น
เนี่ยเรามาดูว่าเราจะเอาลูกอะไร ไปดูลูกนั้นน่าจะสุกพอดีปะ
ตรงนี้ลูกสุก
เดินดูดิ
ลองไอ้นี่เลยจ้ะ
ตรงนี้เหรอ
ลองจิ้มเนื้อดู
เพื่อนกำลังแบบเคาะ
เออ
นี่เห็นไหมคะ
เห็นไหมคุณบอกว่าสุก
เดี๋ยวเราจะดูก่อนนะคะว่ามีลูกอะไรไปเดินทางนู้นหน่อยสิคะ อยากได้สุกแบบออกนิ่มๆแล้วอะค่ะ นิ่มๆ อันนี้ก็จะเป็นร้านประจำที่แบบว่าเรามาซื้อทุกปีนะคะ ค่ะ ลูกใหญ่ เอาแบบนิ่มเลยนะคะ
ลูกใหญ่ๆเลย
นี่เพื่อนกำลังพอ น้องปายชอบกินทุเรียนไหมคะ
ชอบมาก
ชอบมากเลยเหรอคะ เอาลูกใหญ่ไหมวันนี้
เอาลูกใหญ่ๆ
เอาลูกใหญ่ๆเหรอคะ ออกตังกันปะ ออกตังกันปะ
ไม่มีตังค์
ไม่ตัง
เนี่ยลูกนี้แม่ว่า
ชอบกินเนื้อแบบนิ่มๆนะคะ เราก็จะมาหาเนื้อแบบนิ่มๆกัน แล้วก็เอาลูกใหญ่นิดนึง เพราะน้องปายน่าจะแบบอยากกินมาก ถ้าบอกเลยว่าเอาลูกใหญ่ๆ
กรอบนอกนุ่มใน
แต่กำลังเลือกนะคะ เดี๋ยวจะมาซื้อแล้วก็ต้องพาไปดูตอนกินด้วยนะคะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ 4 โลครึ่ง ดูนะคะ ลูกนี้ลูกใหญ่มาก 4 โลครึ่งค่ะ
ไม่มันยังไม่ได้อ่ะ
ดมกลิ่นดมกลิ่น ปลายหอมด้วยนะ
ค่ะอันนี้กันนี่
มันลูกเล็กไง เอาลูกใหญ่ๆไม่ค่อยได้กินเยอะ
เอา400 410 บาท
โอเคค่ะ เพิ่มลดให้10 บาท <laughs> มาดู นี่นะคะ ทุเรียนเราดูลูกใหญ่มาก เดี๋ยว KruFai ขอตัวขับรถกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินทุเรียนต่อที่บ้านนะคะไปเลย และตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ที่หน้าระเบียงบ้านนะคะ ก็จะได้ยินเสียงนะคะ เพื่อนฝูง <laughs> ไม่ใช่ค่ะเสียงอึ่งนะคะ เพราะว่าฝนน่ะตกพึ่งเสร็จนะคะ แล้วก็อึ่งมันก็ออกมาร้องอึ่งอองอึ่งอองนะคะ โอเค มา ขออนุญาตนั่งแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ แบบสะดวกดี เราจะมาเริ่มลงมือนะคะ กินทุเรียนกันนะคะ โอ้ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก อ๋อ เดี๋ยวเอาภูใหญ่ๆก่อนป้าภูใหญ่ก่อนภูใหญ่ก่อน
อ้ายรีบมาก
อ่ะ เดี๋ยวจะให้น้องปายมาดูใกล้ๆนะคะ อ่ะปายแกะสิลูกไหนภูไหนภูมันใหญ่ๆอ่ะ เอาภูใหญ่ๆก่อน อ๋อเพิ่นผ่าเป็นแบบนี้ให้เพิ่นผ่าออกเป็นแยกเป็นภูให้อยู่นี่ไง แกะออกเลย
โอ้
ว้าว ทุเรียน แอบกินก่อนเลยอ่ะ
อร่อยมาก
มันนิ่มมันนิ่มเลยใช่ปะเพราะว่าเขาลองให้เราจับ
กลิ่นแรงแล้วก็อร่อยมาก
ชอบ มา มันจะมากินทุเรียนกันเลยนะคะ ไปเอาภูนี้ออกมา โอ้ย
คนละครึ่ง <laughs> รอเล่น
เดี๋ยวมันมี อุ้ยนี่กินอันที่มันติดอันนี้ยิ่งอร่อยนะคะจะบอกเนี่ย
เหมือนสวรรค์เลย
อร่อยมาก ติดฝีปากเลย อร่อยมากเลยอ่ะ หมดยัง เนี่ย มากินนี่มันเนี่ย ไป
ใช่
อันนี้ภูนี่อยู่ภูใหญ่มาก มา กินเลยกินเลย
โอ้เสียงร้อง
เสียงอึ่งร้อง อร่อยมาก หนึ่ง นี่ไม่กินข้าวเย็นก็ได้นะคะเนี่ยถ้าแบบทุเรียนอร่อยขนาดเนี้ยแล้วเราก็ซื้อมาลูกโตด้วยอ่ะ จึง ไป อร่อยอร่อย
เดี๋ยวไป
ไปภูนี้มันแบ่งยากแล้วกินคนเดียวไปเลย แกะภูใหม่อ่ะหนูจะเอาภูนี้หรือว่าให้พี่ฝ้ายภูนี้น่ะ
เอาคนนี้
หนูจะเอาภูนี้ถ้างั้นต้องแกะภูใหม่พี่ฝ้าย
มันมี
อ่ะเดี๋ยวเอาภูนี้ออกก่อน
ไง คนนี้นะ เห็นแล้ว
ว้า
โอ
ว
้
โอ้ภูใหญ่มาก
ไปเลย
ว้าว
ไปเลย
ดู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  โห อ่ะให้ชิมให้ชิม
อร่อย อันไหนเป็นทุเรียน
โหมันนิ่มด้วยอ่ะ
ผู้ไหนผู้ไหนผู้ไหนก็อร่อยเหมือนกันเพราะมันเป็นทุเรียน
อร่อยทุกภูนะคะ อร่อยอร่อย
เริ่มจะเปิด
อย่าว่าสิ อืม ภูนี้ใหญ่มากเลย เดี๋ยว เรากินอันที่มันเป็นแบบ อันที่มันเกินมา เราก็จะเอาปูนออกไปเลย ไปไฟแก่ไม่ได้อ่ะ <laughs> มือถือกล้อง
แกะง่ายๆเอง
ก็เขามีมือเดียวตอนเนี้ย ไปกินนี้ด้วยที่มันติดมาเนี่ย ภูใหญ่มาก มาตอนนี้เราจะมากินกันนะคะแบบกินหมดภูนี่แหละ อร่อย <laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อย
เต้นในเสียงอึ่งหรือเต้นในเสียงเพลงจากรถ <laughs> หรอไม่ว่าเต้นในเสียงอึ่งนะคะ
<laughs> จากรถ
อร่อยมาก
เปิดมาเลยแล้ว
เห็นเม็ดมันแล้วนะคะ อันนี้กินไปก็จะติดปากไปนะคะเพราะว่า อีกมือนึงถือทุเรียนอีกมือนึงถือกล้องนะคะก็
ไม่มีผมไปด้วย
<laughs> เหมือนกัน ก็ไม่มีมือเช็ดปาก อร่อย ฟินมากตอนนี้ยง <laughs> อร่อยมาก เต็มปากแล้วขอเรียกก่อน อร่อยมาก แม่แกะดูลูก
ไม่ แกะกิน
คือระหว่างที่KruFaiกับน้องปายกำลังกินทุเรียนนะคะก็ฟังเสียงอึ่งอ่างนะคะรอไปพลางๆด้วยนะคะ
เดินไม่ได้เดินเหม็นเลย ถ้าเดินไม่ได้เดินเหม็นเลย
นะคะ
อิ่มมาก
วันนี้KruFaiกับน้องปายก็กินทุเรียนแบบอิ่มอร่อยมากเลยนะคะเพราะว่า ทุเรียนที่เราซื้อมาเนี่ยเราแบบว่าเลือกด้วยนะคะให้เขาผ่าให้แล้วก็แบบกดดูว่ามันนิ่มหรือเปล่านะคะเพราะชอบกินแบบนิ่มๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องปายอิ่มไหมทุเรียน
อิ่มมาก
อิ่มมากนะคะก็คงต้องลากันตรงนี้เลยนะคะวันนี้ก็เหลืออีกหนึ่งภูนะคะกินไม่หมดนะคะก็ขอเอาไว้กินต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะKruFaiกับน้องปายนะคะในการมากินทุเรียนกันนะคะก็อิ่มอร่อยมากนะคะวันนี้ก็คงไม่หิวข้าวเย็นแล้วแหละนะคะคงไม่ได้กินข้าวเย็นแล้วแหละนะคะอิ่มมากตอนนี้นะคะก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะอ๋อลืมนะคะสำหรับคลิป กินมาม่าเผ็ดใช่ไหมคะ คลิปกินมาม่าเผ็ดนะคะสรุปนะคะKruFaiชนะน้องปายนะคะไปด้วยคะแนน 29-12 ค่ะ อ่ะปรบมือดิ นะคะก็ขอบคุณสำหรับแรงเชียร์จากทุกคนนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิป ซื้อของในเซเว่นนะคะก็เดี๋ยวจะได้ไปนับดูนะคะว่ามีกี่ เสียงโหวตมีกี่กำลังใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะKruFaiกับน้องปลายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ